สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ช่วงนี้แอดดิวรู้สึกสงสารแพรวพราว สงสารใจจะขาดนะใจจะขาดแล้วเอ้ยสงสาร คือยายทวดเนี่ยก็ได้เห็นนะครับคือสุดกลั้นน้ำตาเลยนะวอน FC สนับสนุนหลานสาว หลังเผชิญมรสุมชีวิตอย่างหนักหน่วงอ่ะ support กันไป นะชีวิตของแพรวพราวตอนนี้คือมรสุมแบบหนักหน่วงมากๆแก้ยังไงล่ะก็คือต้องร่วมมือกันดิครับถูกไหมเป็นอีกครั้งที่ยายทวดเนี่ยญาติผู้ใหญ่ที่เคารพรักของแพรวพราวแสงทองออกมาเคลื่อนไหวผ่านคลิปวิดีโอ ซึ่งเป็นการสร้างความสะเทือนใจให้กับผู้ติดตามอย่างมาก การออกมาขอโทษขอความเห็นใจในครั้งนี้เชื่อว่ามาจากความรู้สึกสงสารและห่วงใยหลานสาวอย่างสุดซึ้งเนื่องจากแพรวพราวเนี่ยต้องเจอกับมรสุมเผชิญอะไรหลายอย่างในชีวิตหลายด้านนะครับทั้งดราม่าความสัมพันธ์ปัญหาที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักจากสังคมและความกดดันในการเป็นเสาหลักของครอบครัวคุณคิดหรือไม่ว่าการเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นเสาหลักเนี่ยมันจะต้องใช้ energy ใช้พลังงานอย่างมากเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่แพรวพราวเขาได้สานไว้ในอนาคตเก็บหอมรอมริบทุกอย่างเรื่องเงินเรื่องสมบัติเรื่อง อะไรต่างๆเนี่ย แอดดิวว่าเธอฉลาดพอตัวนะครับเธอรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วเธอมี limit ขนาดไหนที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้แต่ตอนนี้คือเหมือนกับว่าเธอก็เจอพระเอกสุดหล่อเนาะที่เข้ามาเติมเต็มน้องซันวงศธรนะครับเป็นผู้ชายที่เล่นกีฬาเก่งนะครับแล้วก็เป็น คนที่คอยอยู่กับแพรวพราวและปลอบใจ และก็ให้กำลังใจแพรวพราวมาโดยตลอดนะครับนี่คือคนรักอย่างแท้จริงนะไม่เห็นแก่ตัวเงินได้มาก็ให้แฟนนะครับแพรวพราวอาจจะมีให้บ้าง ก็เป็นธรรมดานะครับของคนที่ เขาอยากจะให้อ่ะ ก็ซันให้แพรวแพรวให้ซันมันก็โอเคแล้วอ่ะทุกอย่างคือความสมดุล นะ แต่ที่ไม่โอเคก็คือการถูกด่าถูกว่านั่นแหละ ไอ้เรื่องของแพรวซันเนี่ยตัดไปก่อนเพราะยังไงเขาก็รักกันต่อให้คุณด่าเขาแช่งเขาขนาดไหนมันเข้าตัวเองหมดครับ เพราะเขาก็รักกันเหมือนเดิมนะ ย่าทวดอ่ะย้อนกลับมาก่อน ย่าทวดเนี่ยคือขอร้องจากใจ นะจากใจยายทวดแสดงออกถึงความรู้สึกว่าแพรวพราว ใจจะขาด สงสารมากๆและวอนขอให้แฟนคลับและผู้ติดตามกลับมารักและสนับสนุนแพรวพราวและผลงานของเธอต่อไปเพื่อให้หลานสาวเนี่ยมีกำลังใจในการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆและยืนหยัดในวงการได้อย่างเข้มแข็งนะครับ เดี๋ยวผมขอเปรียบอะไรบางอย่างนิดนึงนะแล้วก็อย่าทัวร์ลงนะครับ คุณรู้จักโตโน่ใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าโตโน่เนี่ยโดนสังคมว่า แล้วก็แรงมากๆกับการคอมเมนต์ไปหาโตโน่ สื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เป็นรูปโตโน่ คนด่าหมดนะฮะ เพราะมันเกิดจากความธรรมชาติของผู้ชายคนหนึ่งที่อาจจะไม่มีจิตใต้สำนึกที่ยังไม่แข็งแรง ที่ยังแกว่ง ยังคิดจะลองหรือ อยากจะหาประสบการณ์ ใหม่ๆเกิดขึ้นถามว่าเขาผิดไหมในชีวิต ในสื่อสาธารณชนน่ะมันผิดครับผิดที่ ศีลธรรมของคนน่ะ นะมันไปไหน แล้วทุกคนเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะโกรธจะเกลียดเป็นธรรมดาเพราะว่าน้องนิชาเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆนะครับอันนี้แอดพูดเป็นตัวอย่างให้ฟังนะเกี่ยวกับกรณีแพรวพราวด้วยนะครับ คุณควรจะให้อภัยหรือเปล่าถ้ามันไม่มีอะไรมาทดแทนเช่นอ่ะโตโน่ไปทำความสะอาดล้างห้องน้ำหรือทำบุญหรือเป็นเจ้าภาพในการจัดงานหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่รักโตโน่และอีกกลุ่มหนึ่งที่เกลียดมันเหมือนแพรวพราวเดี้ยเลย เนี่ยแหละคือสิ่งที่แอดดิว เอามาเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกัน มันโดนเหมือนกันมีทั้งคนรักคนเกลียดแล้วก็มีกลุ่มที่รักแพรวพราวกับเกลียดแพรวพราวโตโน่ก็มีกลุ่มที่รักโตโน่กับกลุ่มที่เกลียดโตโน่นะฉะนั้นโตโน่เนี่ยเขาเข้าใจดีว่าเขาเนี่ย ต้อง ถูกสังคมตราหน้าแน่นอนนะเพราะว่าหนังที่เขาเล่นภาพยนตร์เนี่ยแอดดิวก็เพิ่งไปดูมาเมื่อสักพักนะฮะก็รู้สึกว่าเขาเล่นหนังดีแล้วก็ เสือดำเนี่ยถูกพูด ไปอย่างวงกว้างมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงนะครับแล้วก็เป็น MVP ของหนังเรื่องนี้ด้วยนะเรียกได้ว่าเป็นพระเอกเลยนะแล้วหล่อแล้วดูดีมากๆนะครับทำให้หลายคนเนี่ยติดหนังเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้เลยชอบไปดูซ้ำ เลยทำให้เกิดปรากฏการณ์ของ fever ปรากฏการณ์ fever ของโตโน่อะกลับมาในทางที่ดีขึ้นเห็นไหมคนไทยอย่าลืมง่าย คนไทยลืมง่ายมากนะครับ แต่จะไม่ลืมได้ยังไงอ่ะก็คือมันก็ต้องลืมป่ะ เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมามันก็คือผ่านไปแล้วเดี๋ยวก็จะปีใหม่แล้ว นะไอ้เรื่องที่จะเลิกกันหรือไอ้เรื่องที่ โตโน่ไปคบมือที่3หรือใครก็แล้วแต่มันก็ขึ้นอยู่กับ ตัวของเขาเขาควรแก้ปัญหาด้วยตัวเขาเอง และที่สำคัญคือเราไม่ได้ไปอยู่บนเตียงเขาเนี่ยยิ่งพูดยิ่งเหมือนแพรวๆอ่ะ นะครับคือคุณเอาไปวิเคราะห์เองก็ได้เนาะ แต่ครั้งนี้คือ ไม่เห็นใจใครทั้งนั้น แต่รู้สึกแค่สงสารแพรวพราวเพราะโตโน่เขาเป็นผู้ชายนะเขาเอาตัวรอดของเขาได้อยู่แล้ว แต่แพรวพราวเนี่ยคุณต้องเข้าใจนะว่าเขาเป็นผู้หญิง เขาเป็นผู้หญิงที่แบกรับลูกสองคน และเขาต้องดูแลกับซันวงศธรซึ่งทางพ่อนะฮะน้องบิ๊กเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกที่อยากจะบอกกับทุกๆคนว่ารอลูกโตก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าลูกเนี่ยไม่ต้องมาเลี้ยงพ่อหรอกเพราะว่าพ่อเนี่ยมีเงินอยู่แล้ว นะแค่มาให้กำลังใจ ตรงเนี้ยสำคัญที่สุด การให้กำลังใจ การพูดจาดีๆ ใส่แฟนนะครับ การให้ความรักนะครับ อันนี้ดีมากๆ จะเป็นลูกพูดจาดีๆ หรือให้กำลังใจคุณพ่อก็ได้ในการ แสดง แล้วก็ จะเป็นสามีที่ดีอย่างน้องซัน ให้กำลังใจแพรวๆก็ได้ยามวิกฤตนะ แต่ใดๆก็คิดถึงเหมือนกันนะ คิดถึงการที่แพรวๆเมื่อก่อนคือคนเยอะมากๆ แต่มันมาจบตรงที่ว่าเลิกลากับหนุ่มบิ๊กเลยทำให้แฟนคลับแตกกันเป็นสองฝั่ง จริงไหมครับ การกระทำของยายทวดเนี่ยนะย้อนกลับมายายทวด ย้อนบ่อยเหลือเกินนะ จะย้อนทำไมนักหนามีคนถามนะครับ ถ้ามีคนเข้ามาฟังเนี่ยมันต้องถามแน่เลยว่าแอดดิวมันจะย้อนไปไหน <laughs> มันต้องมีย้อนสิแหมมันก็ต้องเข้าในจุดที่สำคัญบ้างแหละ ใช่ไหมครับ คือการกระทำของยายทวดเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาที่แพรวพราวเผชิญนั้นได้ส่งผลกระทบต่อจิตใจคนในครอบครัวอย่างลึกซึ้ง อย่างลึกซึ้งเลยนะ จนผู้ใหญ่ต้องออกมาขอความเมตตาและ กำลังใจจาก ชาวสาธารณชน แทนหลานสาวนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้เลยนะ ต้องพูดต้องประชาสัมพันธ์เลย เพราะว่าไม่อยากให้ใครเกลียดนางไปมากกว่านี้ เพราะนางไม่ได้ทำอะไรผิด นางไม่ได้ไปทำร้ายใคร นางเป็นผู้หญิงเบาบางที่อยากอยู่กับสามี และก็อยากที่จะเลี้ยงลูกดูลูก ให้เงินครอบครัว มีความสุขกับการทำงาน ให้เงินลูกน้อง ให้ลูกน้องได้กินอิ่ม ให้ลูกน้องได้รู้ถึงความลำบากและส่งผลให้ลูกน้องเนี่ยเข้าใจว่าการทำงานมันคือวินัย ถ้าเราทำได้ตลอดเนี่ย คำว่าวินัยเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจในการทำงาน เมื่อเราทำทุกวันทุกวันทุกวัน เราก็สามารถที่จะเชี่ยวชาญหรือชำนาญ ให้เกิดประโยชน์ในการทำงานของเราได้ ใครจะว่าเราก็ไม่ได้ เพราะเรา เชี่ยวชาญในการทำงาน นั่นก็คือการเกิดจากการมีวินัยในทุกๆวันไม่หยุดไม่ลาไม่สาย อย่างเงี้ยแหละองค์กรเขาชอบนะ กลับมาเถอะครับ อย่าไปเกลียดเขา กลับมาเถอะแฟนคลับทุกท่าน แล้วก็เลิกที่จะแบ่งพรรคแบ่งพวก แบ่งข้างได้แล้ว ตัวอย่างก็มีให้เห็นเปรียบเทียบโตโน่ก็เปรียบเทียบให้แล้วแพรวซันก็โดนจนได้ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็สู้ต่อไป ใครจะว่าจะเกลียดก็ไม่ต้องสนใจนะครับโอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ